มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งแล้ว มั่นคงแล้ว ปิดประตูบัดนี้ ปิดประตูอบายภูมิ บ่ไปเลย พระโสดาบันนี่กลับมาเกิด กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติบ้าง สามชาติบ้าง ชาติเดียวบ้าง บ่ลงไปต่ำกว่านี้ เรียกว่ามนุษย์สมบัติ มีแต่สูงขึ้น ปิดประตูนี่เปรียบประมาณเหมือนเฮาขึ้นชั้นสองนะ ปิดประตูบันได ปิดประตูทางขึ้น แม่นนอนหลับเพ้อบ้าก็บ่มีการตก บ่แม่นว่ารักษาตัวดีๆ เด้อ กำหนดจิตยามสิตายเด้อ รักษาจิตดีๆ เด้อ บ่มีทาง เปรียบมาเหมือนปิดไว้แล้ว ทางสิลงสิตกนั่น บันไดขึ้นไปปิดประตูกึบไว้แล้ว นอนหลับฝันเพ้อบ้าก็บ่ตก เพราะปิดประตูอบายภูมิ ตกบ่มี แต่ว่าคันบ่ปิดประตูบันไดไว้ อย่าฝันเบ้อเพ้อบ้าเด้บัดนี้ หาลางเทื่อตกลงหั่นอีหลี นั่นจึงว่ารักษาดีๆ เด้อ พุทโธธัมโมสังโฆเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย นึกถึงบาปถึงบุญ นึกถึงกุศลเด้อ นั่นเรียกว่า ย้านตกอบายภูมิ เลยสั่งเลยบอกกัน ถ้าจิตมั่นคงแล้วปิดปึ๊บไว้หั่นแล้ว บ่มีทางตก สิเกิดอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำ นอนหลับนอนละเมอตายก็บ่มีหยังสิตกไป เพราะว่าปิดประตูไว้แล้ว พ้นจากอบายภูมิแล้ว คันพ้นแล้วมีแต่สิเดินหน้าแล้ว เดินหน้าไปไส สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป คือยังพระจันทร์ข้างขึ้น 2 ค่ำ 3 ค่ำ สูงขึ้น 4 ค่ำ 5 ค่ำ 8 ค่ำ 10 ค่ำ สูงขึ้น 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 พระโสดา สกิทา อนาคา สูงขึ้น อรหันต์ ปุ๊ด เป็นพระจันทร์วันเพ็ญ เบิดคืนสอดแจ้ง จบ การเวียนว่ายท่องเที่ยวในวัฏสงสาร บ่มีคำว่ามืด บ่มีคำว่ามืด เพราะมันแจ้งจนฮอดมื้ออื่นเช้าแล้ว ก็แจ้งต่อพระอาทิตย์ก็ขึ้น บ่มีคำว่ามืดเลย คัน 8 ค่ำ 9 ค่ำนี่ยังไปมืดเคิ่งคืนนี่อยู่ แต่ 15 ค่ำแล้วสอดแจ้งมับ ตะเว็นขึ้น พระอาทิตย์ขึ้น พระจันทร์ก็ยังค้างเด้อๆ อยู่นะ นั่นล่ะ ไม่มีคำว่ามืดไป มีแต่สว่างกระจ่างแจ้ง นี่คือธรรม อันนี้เว้าพื้นฐานนี่เนี่ย เว้าการเริ่มต้นไปจนถึงสุด